รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบอาทิตย์ข่าวเด็ดกับไชยายิ้มและสองวัยนะครับ
ครับ
กับว่าที่ดร.เอกเทศยิ้มวิไลนะครับ สัปดาห์นี้หนีไม่พ้นครับที่เราจะต้องพูดคุยกันในเรื่องของกรณีเหตุแผ่นดินไหว
ครับ
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาทั้งที่ก็ผลกระทบกระเทือนในเรื่องของแผ่นดินไหวที่กรุงมันดาเลย์ประเทศสหภาพเมียนมา
ใช่ ครับ
แต่ก็ยังกระทบกระเทือนของเรื่อง after shock ทั้งที่มันดาเลย์แล้วก็ที่ประเทศไทย
ครับ
แล้วก็ยังมีส่งผลกระทบกระเทือน
ครับ
after shock ในเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องของตึกกากเต้าหู้
อา
สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินที่หรือสตง.
ครับ ใช่ ครับ
ที่เขตจตุจักร
ครับ
ก็ยังมีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับแล้วก็มีการตรวจสอบยิ่งขุดยิ่งเจาะยิ่งลึกยิ่งถึงเรื่องเจอนู่นเจอนี่
ยิ่งเจอ ใช่
แต่เป็นสำคัญก็คือว่าพอยิ่งเจาะยิ่งลึกขึ้นไปเนี่ยก็รู้สึกว่ามันมีการมีนอกมีในลึกลับสลับซับซ้อนมากน้อยขนาดไหนอย่างไรโดยเฉพาะยิ่งในเชิงวิศวกรรม
มีในครับ ครับ ใช่
ซึ่งเราก็มีผู้เชี่ยวชาญทางด้านวิศวกรรมซึ่งก็เป็นคนที่ใกล้ชิดกับบอย
ครับ ครับ
กับครอบครัวเราเช่นเดียวกันก็คือท่านศาสตราจารย์ดร.สุชัชวีร์
ครับ
สุวรรณสวัสดิ์
วันสวัสดิ์
ซึ่งเป็นอดีตในเรื่องของ อดีตนายก สภาวิศวกรรมแล้วก็อดีตนายกวิศวกรรม แห่งประเทศไทยนะครับซึ่งเราก็เรียกว่าอาจารย์เอ
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีมีชื่อเสียงมากนะครับตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับ
ครับ ครับครับ
สวัสดีครับท่านอาจารย์สุชัชวีร์หรืออาจารย์เอครับ
สวัสดีครับท่านอาจารย์ชัยยาครับ
ครับสวัสดีครับพี่เอครับ
สวัสดีท่านอาจารย์บอยนะครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ
ครับ
อาจารย์ครับ
ด้วยความขอบคุณด้วยความคิดถึงนะครับ เพราะว่าผมเองมีความใกล้ชิดให้ความเคารพท่านอาจารย์ชัยยานะครับเจอกันนอกรายการก็จะเรียกท่านว่าคุณพ่อนะครับ
ครับผม โอ้โห
ครับ
ดร.
เหมือนกัน
บอยนี่ก็เหมือนกับน้องรักของผมเลยครับ
ครับ
ครับ
อาจารย์ครับเราอย่าคุยเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวดีกว่านะฮะ
อืม
ขอบพระคุณมากครับเราก็เคารพรักเคารพกันเหมือนครอบครัวอาจารย์ครับ เรื่องของ รอยเลื่อนสกายที่กรุงมันดาเลย์ แล้วก็ผลกระทบกับ after shock น่าจะ200 กว่าครั้งแล้วแล้วก็เห็นอาจารย์
อืม
ไปลงในพื้นที่ในเรื่องของตึกสตง.ที่ถล่มที่จตุจักร
ครับ
อาจารย์คิดว่าในเรื่องของตึกถล่มเนี่ยซึ่งภาคเอกชนไม่ค่อยตึกถล่มสักเท่าไหร่
อืม
แต่ภาครัฐเนี่ยก็รู้สึกว่าตึกถล่มมากพอสมควรเนี่ยนะครับแล้วโดยเฉพาะยิ่งตึกสตง.ถล่ม
อืม
อาจารย์คิดว่ามันเกิดจากการผิดพลาดในเรื่องของวัสดุก่อสร้างโดยเฉพาะยิ่งเรื่องเหล็กเส้น ซึ่งได้มีการตั้งฉายาแล้วเนี่ยนะครับจากบรรดาพี่น้องสื่อมวลชนซึ่งอาจารย์ก็รู้จักผมก็รู้จักกันดีเนี่ยเขาเรียกว่าตึกกากเต้าหู้
อืม
อาจารย์วิเคราะห์ให้ฟังในฐานะที่อาจารย์ก็เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงมาก เป็นครูบาอาจารย์ แล้วก็เป็นวิศวกรจบจาก MIT จบอะไรต่างๆเนี่ยอาจารย์วิเคราะห์ให้เราฟังกับท่านผู้ชมฟังนะว่า มันเกิดจากในเรื่องของคุณภาพเหล็กไม่ได้มาตรฐาน คุณภาพการสร้างตึกไม่ได้มาตรฐาน
อืม ครับ
อาจารย์วิเคราะห์ให้เราฟังหน่อยครับท่านอาจารย์ครับ
ขอบคุณมากครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ
ต้องเรียนทุกท่านอย่างนี้นะครับว่า อาคาร 33 ชั้นเนี่ยสูงประมาณ 100 เมตรเนี่ยพังทลายลงมาแบบ
อืม
ราบเป็นหน้ากลองเลย
อืมอืมอืม
ครับ
บอกได้ทันทีนะครับว่ามันผิดปกติมาก
อืม
ก็แน่ละครับไม่จำเป็นต้องเป็นวิศวกรก็บอกได้ตึกอื่นไม่มีตึกไหนก็พังกันใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
ถูกไหมครับเมื่อตึกอื่นที่ระหว่างการก่อสร้างเก่าๆนะครับใหม่ๆนะครับสร้างเสร็จแล้วนะครับไม่มีตึกไหนพัง
อืม
มีก็มีอาการแตกร้าวบ้าง มากบ้างน้อยบ้างแต่ไม่ได้ถล่มแบบนี้
ครับ
อืม
ดังนั้นเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ช็อกโลกนะครับ
ใช่
เพราะว่ามันต้องพังไม่ได้
อืม
แล้วพังแบบนี้เป็นอะไรยิ่งช็อกเข้าไปใหญ่
อืม
มันเป็นการพังแบบ เรียกว่าเหมือนถูกระเบิดเหมือนยกขึ้นไปอากาศแล้วปล่อยลงมาเลย
อืม
<laughs>
ลองจินตนาการดูสิครับอาจารย์นะครับ ว่ามันต้องใช้พลังงานแค่ไหนทำให้ตึกพังทลายในเสี้ยววินาที
ครับผม
อืม
ดังนั้นมันผิดปกติแน่นอน
อ่า
แต่คำถามต่อไปว่ามันผิดปกติเพราะอะไร
อืม
นะครับต้องไม่ใช่เรื่องเล็กแน่นอน
แน่นอน
อืม
ถูกไหมครับอาจารย์กับอาจารย์บอยท่านผู้ชมต้องใช้ระเบิดแค่ไหนทำลายตึกแบบนี้ได้ในเสี้ยววินาที
ฮะ เห็นบอกว่าเหมือนระเบิด
อืม
ต้องใช้พลังมหา
ปรมาณูเนี่ย 300กว่าลูกเลยอาจารย์
ใช่ครับดังนั้นพอเข้าใจตรงนี้แล้วสาเหตุไม่ใช่เรื่องเล็กๆแน่นอน
อืม อืม
อืม
สาเหตุต้องเป็นสาเหตุใหญ่ๆและอาจจะมีหลายสาเหตุมารวมกันทำให้พังลักษณะแบบราบเป็นหน้ากองแบบนี้ได้
อืม
เห็นภาพไหมใช่ไหมครับ
อืม
อืม
ดังนั้นวิธีการจะหาสาเหตุ มันมีอยู่มันเป็นกระบวนการที่เรียกว่านิติวิศวกรรม
ครับ
นะครับ หลักๆนะครับอันดับแรกก็คือ การออกแบบถูกต้องไหม
อืม อืม
เพราะถ้าเกิดออกแบบไม่ถูกต้องก่อสร้างยังไงมันก็พังได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่วันนี้เรายังไม่เห็นรายการคำนวณ เรายังไม่เห็นแบบ ในการเสริมเหล็กเราเห็นแบบแค่กว้างคูณยาวนะครับลิฟต์อยู่แค่ตรงไหน
อ่า
ไม่มีวิศวกรคนไหนจะบอกได้หรอกครับท่านอาจารย์
คือยังไม่ได้เจาะ
ถ้าไม่เห็นรายการคำนวณ
ยังไม่ได้เจาะลึกถึงเรื่องมาตรการออกแบบว่าหรือเพียงแต่ว่า
ใช่ครับ
อืม
รู้เท่านั้นเองว่าเหล็กเส้นได้มาตรฐานมากน้อยขนาดไหนอย่างไร
ครับซึ่งไม่อยากให้หลงประเด็นนะครับอย่างที่ผม
อ่า
เริ่มเปิดไว้ก่อนว่ามันคงเป็นเรื่องใหญ่
อ่า
อืม
ๆเหล็กเส้นที่ตรวจก็เป็นเรื่องดี แต่มันคงไม่ใช่ตัวนี้มั้ง
ถูกอืม
ถูกไหมครับ
ครับ
<laughs> อ่า
เพราะว่าพังขนาดนี้แหละครับท่านอาจารย์
อ่า
ลองคิดดูว่ามันต้องมาจากสาเหตุใหญ่
ครับผม
อืม
ๆนะครับ
ครับ
เพราะว่าตึกใหญ่จริงๆแล้วพังลงมาแบบนี้
อืมอืม
ดังนั้นมันก็ต้องไปดูเรื่องของวิธีการออกแบบวิธีการคำนวณ
ครับ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า ผู้ที่จะลงไปตรวจสอบได้มีข้อมูลตรงนี้หรือยัง
อืมอืมอืม
นะครับ ตรงนี้อาจจะบอกเฉลยทุกอย่างได้หมดเลยก็ได้ครับ
อืม
ครับครับ
สอง นะครับ การก่อสร้างล่ะ
ใช่
นะครับการก่อสร้างเนี่ยมันได้มาตรฐานหรือเปล่า
อืม
นะครับมัน ไม่ใช่แค่เรื่องเหล็กเท่านั้น
ครับ
อ่า
นะครับกำลังของปูนนะครับ
อาถูก
วิธีการก่อสร้างข้ามขั้นตอนไหมนะครับ
อืม
ไปเพิ่มไปลดอะไรไหมนะครับซึ่ง
<laughs>
ผมก็พูดหลายรอบแล้ว
อ่า
ว่าระหว่างที่เราจะเข้าไปช่วยชีวิตเนี่ยนะครับเราก็ต้อง เก็บข้อมูลเก็บหลักฐานไปด้วยไม่เช่นนั้นหลังจากที่เราลื้อนะครับ
อืม
ช่วยชีวิตนะครับหรือว่า
อืม
เก็บร่างผู้สูญเสียไปแล้วเนี่ยหลักฐานพวกนี้มันจะหายไปหมดเลยแล้ว
สิบ
อา
ต้องเก็บ จากที่ผู้เชี่ยวชาญจริงๆซึ่งวันนี้เสียดายครับท่านอาจารย์บอยท่านอาจารย์ชยา ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านประเทศไทยยังไม่มีองค์กร นะครับที่เป็นองค์กรกลาง
อืม
องค์กรเพื่อความปลอดภัยสาธารณะซึ่งทำหน้าที่
อืม อืม
เหมือนกับในต่างประเทศ
ครับ
อืม
เวลาเกิดภัยพิบัติแบบนี้ครับเขาจะมีหน่วยงานเฉพาะ ซึ่งไม่ได้ขึ้นอยู่กับกระทรวงใดๆจะได้ไม่ลูบหน้าปัดจมูก
ใช่
อืม
เข้าไปตั้งแต่ชั่วโมงแรกๆเลย
อืม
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 เข้าไปที่เก็บข้อมูล
อืมอืม
นะครับหาหลักฐาน
ครับ
ทางแบบมาดูเพื่อจะรู้ว่าจะไปเก็บเหล็กตรงไหนเก็บ
ครับ
คอนกรีตตรงไหน
อืม
อืม
นะครับเอาพวกแบบ
ครับ
มาสัมภาษณ์มาทุกอย่างแต่วันนี้เราไม่มีหน่วยงานกลางเลยแล้ว
ครับ
ครับ
ครับเราไม่อยากตำหนิไม่อยากจะพูดไปในอดีต
ครับ
อืม
แต่วันนี้มันจำเป็นจริงๆ
ถูกต้องถูกต้อง
และบทเรียนครั้งนี้เป็นบทเรียนที่เรียกว่าราคาแพงที่สุดครั้งหนึ่งประวัติศาสตร์
ครับ
ครับ
ผมก็อยากจะทิ้งท้ายว่า
ครับ
ยังไงก็ตามนะครับจากนี้ไปควรจะต้องมาสังคายนาวิธีการทำงานโดยเฉพาะควรจะมีองค์กรเพื่อความปลอดภัยสาธารณะเกิดขึ้นในสังคมสักทีครับ
อืม ครับ
ครับคือผมก็ติดตามพี่เอมาตลอดนะครับคือผม
อืม
บอกคุณพ่อมาตลอดว่าพี่เอนี่เป็นไอดอลคนหนึ่งของผมเลย
โอ้ไอดอลเลยเพราะเราก็จบวิศวะเหมือนกัน
นะครับพี่เอเป็น ครับตัวผมเองก็จบวิศวะเหมือนกันแล้วผมก็มองว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้อาจารย์เอเนี่ยได้พูดมา
อืม
ตั้งแต่สึนามิละ
อืม
ว่าองค์กรที่จะต้องมาดูแลประชาชนอย่างเงี้ย
อืม
มาเก็บซากตึกมาวิเคราะห์พวกนี้ควรจะมีมานานแล้ว
อืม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 
ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเนี่ยทุกวันนี้ยังไม่มีมาสักที
อืม
ซึ่งสิ่งที่พี่เอเคยวิเคราะห์มาแต่ไหนแต่ไรครับหลายเรื่อง
อืม อืม
มันก็เกิดขึ้นจริงมาโดยตลอด
ใช่
จริงๆผมเห็นด้วยตามพี่เอนะครับว่าตึกเนี่ยมันไม่ใช่แค่เหล็ก
ใช่
คือด้วยหลักวิศวกรรมเนี่ยผมเห็นเวลามันร้าวลงมาจากข้างบนนะครับ มันไม่น่าเป็นไปได้จากข้างบนแล้วมันถล่มมาชั้นเดียวมันน่าจะโฮไว้ได้
อ่าแต่นี่มันถล่มพรวดลงมาเลย
แต่มัน ครับก็เลยต้องกลับมาดูอย่างเช่นปูนอย่างที่พี่เอบอกครับคือเราไปดูว่ามันเปราะบางเหลือเกินเหล็กมันเปราะบาง
อ่า มันก็เหมือนกากเต้าหู้อ่ะนะ
ครับฉะนั้นเหมือนแบบเวลาพลังงานมันดิ่งลงมาครับมันก็เลยค่อยๆทลายลงมา
อ่า อ่า
ฉะนั้นพอมันทวีคูณขึ้นมันก็เลยลงค่อนข้างเร็ว
อ่าอ่า อ่า
ทีนี้ครับก็ <coughs> ทีนี้จะมีคำถามพี่เอครับคือเท่าที่ทราบมาพอ มีอีกหลายตึก
อ่า
ที่ก่อสร้างโดยบริษัทอันนี้แหละ
China Railway Number 10 อ่าอ่าอ่า
อีกหลายตึกในประเทศไทยเลยครับเราต้อง เฝ้ามองหรือ ดูพวกตึกพวกนี้หรือเปล่าครับว่าจะมี Impact อะไรตามมาเนี่ยครับ
ผมขอถามอาจารย์เอต่อนะอาจารย์ครับอย่างถนนพระรามสองเนี่ยไอ้บนทางด่วนเนี่ยซึ่งก็เกิดถล่มมาประมาณ 3-4 สัปดาห์ก่อนที่สตงตึกกากเต้าหู้จะถล่มลงมาตรงนี้แล้วก็มีการสร้างตึกหลายตึกเนี่ยนะฮะ China Railway เนี่ยยิ่งเจาะลึกเจาะลึกเจาะลึกไปเนี่ยซึ่งอาจารย์เราก็รู้กันอยู่เราเคยกินข้าวกันกับสื่อมวลชนเนี่ยเขาก็เจาะลึกลงลึกลึกลงไปพี่โอบากบันหรือคุณวีเครือเนชั่นไทยลงไทยรัฐมติชนเนี่ยก็เล่าให้ผมฟังบอกว่าเฮ้ยพี่ ดูนะว่าไอ้บริษัท China Railway อย่างบอยเขาพูดเนี่ยมันถ้าไปเจาะลึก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 แล้วเนี่ยมันมีเงื่อนงำอะไรหรือเปล่าแล้วก็เขาค่อนข้างจะพูดว่าเอ๊ะหรือว่าที่มันไม่ได้มาตรฐานเนี่ยมันมี ค่าอาหารค่าเคหรือเปล่าหรือมันมีการทุจริตหรือไม่อย่างไร
จริงๆอันนี้จะมาถามพี่เอต่อเดี๋ยวขอพี่เอตอบข้อนี้ก่อนดีกว่าครับ
โอเคพี่เอตอบก่อนตรงนี้ฮะตรงนี้อาจารย์พี่เอคิดยังไงตรงนี้
ท่านอาจารย์ชยาท่านอาจารย์บอยพูดถูกนะครับ คือมันเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ย
อืม
มันสร้างความไม่ไว้วางใจกับสังคมจริงๆนะครับ
ถูกต้องถูกต้อง อืม
เอาละครับถึงแม้ว่า ตึกอื่นยังไม่ได้เสียหายในระดับที่ถล่มลงมา
อืม
แต่ก็ไม่ได้จะบอกว่าเราจะนิ่งนอนใจหรือจะประมาทนะครับ
ถูกต้อง
อืม
เพราะว่าอิทธิพลของแผ่นดินไหวเนี่ยมันมาสั่นสะเทือนแล้วเนี่ย มันอาจจะทำให้โครงสร้างซึ่งความรู้ของวิศวะเราเองก็ไม่ได้รู้ 100% นะครับ
อืม
มันมีอาจจะมีการกระทบกระเทือน
อืม
และเหมือนกับคนมีความเครียดใช้คำนี้ดีกว่า
ครับ
ผม
นะครับมันอาจจะไม่ระเบิดออกมาทันที
อ่า อืม
แต่ว่าสักพักหนึ่งมันอาจจะผ่านไปแล้ว 2-3 วัน 4-5 วันความเครียดที่มันสะสมอาจจะระเบิดขึ้นมาก็ได้ถูก
อืม
อืม
ไหมครับ วิธีการที่ดีที่สุดก็คือ มันจะต้องมีสัญญาณ
อืม
ดังนั้นท่านที่อยู่ในอาคารไหนอยู่ตึกไหนนะครับท่าน รู้จัก อาคารท่านดีที่สุดละ นะครับการที่ท่านเห็นอะไรที่ผิดสังเกต การระแวงไว้ก่อนกังวลไว้ก่อนเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ
อืมอืมอืม
ถ้าเกิดมันมีรอยร้าว ในจุดที่เป็นโครงสร้างรับน้ำหนักหลัก เช่นเสากับคานเนี่ยท่านต้องสงสัยไว้ก่อนว่ามันอันตราย
อ่า ใช่
ซึ่งถ้าเกิดเป็นตึกสูงเนี่ยท่านต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญทันที
ครับ
อืมอืมอืม
นะครับให้ตรงนี้ ก็เราช่วยกันดูเพราะว่า ปัจจุบันนะครับท่านอาจารย์ทั้งสองนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยเพราะว่าเพื่อนคนรู้จักส่งไลน์
อืม
อ่า
รูปที่ตึกที่อะไรเป็นพันๆรูปจริงครับ
อ่า
อืมครับ
วันก่อนก็ไปโรงพยาบาลวันนี้ก็โรงพยาบาล
อืม
จอมเกล้าที่ผมสร้างมาเนี่ยอ่ะโอเคเรียบร้อยไม่เป็นอะไร
อืม ครับ
แต่เรียกว่าไม่ได้หยุดเลย นะครับเพราะผมเข้าใจว่าทุกท่านกังวลก็อยากจะได้ผู้เชี่ยวชาญได้วิเคราะห์อะไรหน่อยแต่ตอนนี้ก็คืออะไรทำได้นะครับท่านลองสังเกตดูก่อนอันนี้จะช่วยได้เยอะนะครับ
ครับ ครับครับ
ครับ
พี่โอเค
จริงๆจริงๆต้องขออนุญาตแซวพี่เอนิดหนึ่งนะครับเพราะพอดีทราบมาว่าพี่เอเนี่ยอยู่ที่งานหนังสือที่ศูนย์สิริกิติ์
อ่า โอ้พ่อเห็นแล้ว
และแกวิ่งเร็วมากเลยครับพี่เอวิ่งเร็วออกจากตึกเร็วมาก
เออ ไม่เพราะพี่เอวิศวกรบอยอย่าไปแซวแกเลย
<laughs> น่ารักดีครับน่ารัก
น่ารักดีทีนี้พี่เอฮะผมอยากจะถามพี่เอว่าโอเคผมก็อยู่ในคอนโดเหมือนกันเนี่ยแล้วก็บังเอิญก็ไม่มีอาการร้าวแต่คนเนี่ยก็เรียกว่าแพนิคพอสมควรนะฮะแล้วก็จิตใจผวาในเวลานอนเนี่ยอย่างศูนย์ราชการเนี่ยแจ้งวัฒนะเนี่ยตึกเอียงเลยเนี่ยนะฮะถามว่าโอเคเอาเรื่องไ
ที่ อืม
อ้เรื่องทุจริตเนี่ยมันผมเชื่อว่ามันมีแน่นอนนะครับและในขณะเดียวกันเนี่ย <coughs> มาตรการเนี่ยนะฮะที่อาจารย์เอพูดว่า มันยังไม่มีองค์กรอิสระที่มาตรวจสอบภัยพิบัติเอาละเราเข้าใจได้ว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นประวัติศาสตร์ขณะนี้ผู้เสียชีวิตเนี่ยเราก็เสียใจแล้วทั้งคนทั้งประเทศที่ ประเทศสหภาพเมียนมาที่กรุงมันดาเลย์แล้วก็คนไทยเนี่ยล่าสุดตัวเลขเนี่ย16-17 รายละที่เสียชีวิต
ครับ
และสูญหายไปอีก72ชีวิตเนี่ย
ครับ
มีมาตรการยังไงครับที่เรียกว่าประเทศไทยเอาละจะต้องกำจัดในเรื่องทุจริตคอร์รัปชันให้ได้
อืม
2มาตรการอย่างไรในการที่จะต้องทำเรื่องของการสร้างตึกคอนโดมิเนียมในอนาคตเนี่ยเพราะคอนโดตอนนี้ราคาดิ่งเหวเลยครับ
ครับ
ตึกสูงราคาดิ่งเหวเลยมีมาตรการยังไงครับท่านอาจารย์ครับ
มันเป็นเรื่องเดียวกันเลยครับ
อ่า
ทั้งเรื่องการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชัน
อ่า
กับการป้องกันให้คนไทยเนี่ย นะครับเขาอยู่อย่างปลอดภัยคือเรื่องเดียวกันเลยคืออะไรไหมครับอาจารย์
อ่า ครับผม
ต้องหาสาเหตุให้เจอ
อืม
อืม
นะครับจับให้มั่นคันให้ตาย
อืม
ท่านอาจารย์ครับท่านผู้ชมครับ ดูสิครับสะพานกทม
อ่า
ลาดกระบังหน้าบ้านผมนะพังลงมาจะ2 ปียังไม่รู้เลยว่ามันพังเพราะอะไร
อ่า
แล้วไม่รู้ว่าใครผิด
ครับ
พระราม2ไม่รู้กี่ครั้ง
ถูก
ก็ไม่รู้ว่าใครผิด
ถูก
ถ้าเกิดเราปล่อยให้สังคมเป็นอย่างนี้ ท่านอาจารย์เชื่อหรือครับว่าคนผิดเขาจะกลัวเพราะเขาลอยนวลตลอด
อ่านั่นแหละฮะ
ดังนั้นเขาก็ทำซ้ำซ้ำซ้ำเพราะไม่มีใครที่มาผิดเขา
อืม
นะครับไม่มีหลักฐาน
อืม
นะครับจับให้มั่นคันให้ตาย การทุจริตคอร์รัปชันก็จะไม่มีวันจบสิ้น
ถูก
ครับ
เพราะประเทศที่จัดการทุจริตคอร์รัปชันได้ก็คือเอาคนผิดมาลงโทษถูกต้อง
ต้อง
อืมถูกต้องครับ
ไหมครับ ดังนั้นเมื่อไม่มีองค์กรเพื่อความปลอดภัยสาธารณะเข้ามาเป็นคนกลางแทนพวกเรา เวลาพังก็ให้เจ้าของโครงการหน่วยงานราชการนั้นไปหาความผิดของตัวเอง
อืม
มันจะเจอไหมล่ะครับอาจารย์
ไม่เจอแล้วฮะ
ครับดังนั้นอันนี้นะครับก็ไม่อยากจะไปโทษหรือตำหนิใครแต่ควรจะเป็นบทเรียนราคาแพงดังนั้นถ้าเกิดมีองค์กรนี้จะเป็นตัวแทนเรานะครับเพื่อที่จะหาหลักฐานมีความเป็นกลาง
ถูก อ่า อืม
นะครับมีความเชี่ยวชาญมีความอิสระและนำไปสู่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจอัยการ
อืม
ฟ้องร้องเอาผิดนะครับเขาก็เข็ดหลา
อืม
อ่า
และชดเชยผู้สูญเสียอย่างเป็นธรรมเช่นเดียวกัน วันนี้มาถามว่าวิศวกรจะปรับตัวยังไงสถาปนิกจะปรับตัวยังไง
อ่านั่นแหละฮะ
อืม
นั่นแหละครับ
จะไปปรับตัวยังไงยังไม่รู้เลย33ชั้นยังพังเพราะอะไร
อืม
ครับ
ถ้าเกิดไม่รู้จะไปปรับตัวยังไงล่ะครับ
อืม
ดังนั้นนี่คือกรณีสำคัญของประเทศชาติ
อืม
เพราะถ้าเกิด ท่านไม่สามารถหาความจริงเจอ ถ้าเราจะไปปรับแก้การแนะนำการออกแบบหรือการก่อสร้างหรือจะไปปรับแก้กฎหมายยังไงล่ะแล้วไม่รู้เลยมันพังเพราะอะไร
อ่า
อืม
นะครับและเท่านั้นไม่พอต่างประเทศเขามองเราอยู่ครับทุกท่าน
ครับ
ถูก
เขาจะเห็นว่าประเทศไทยเป็นยังไงอะ
อ่า
นะครับแต่ถ้าเกิดเราหาความจริงนำไปสู่นะครับเอาคนผิดมาลงโทษ มาปรับปรุงมาพัฒนาตัวเองเขาก็กลับมามั่นใจเราดังนั้นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องภัยพิบัติของประชาชนและภัยพิบัติแห่งรัฐแล้วนะครับอาจารย์
อ่า
ครับ
ครับ
มันก็อยู่ที่ว่าเราจะแก้ปัญหายังไง
เนี่ยเห็นตึกสูงเราเห็นตึกสูงอยู่ในรายการโทรทัศน์ของเราเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย
อืม ครับ ใช่จริงๆจริงๆผมเองก็ชื่นชมอาจารย์เอมานานนะครับพ่อแล้วผมก็อยากเราเนื่องจากพอเราเป็นคนรุ่นใหม่และอาจารย์เอก็เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ย ก็อยากจะให้คนรุ่นใหม่อย่างอาจารย์เอเนี่ย มามีบทบาทในบ้านเมืองเรามากขึ้นกว่านี้ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
<coughs> ประเทศไทยยังขาดคนที่มีความรู้ความสามารถ ในการมาช่วยกันในวิกฤตอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอืม
ซึ่งอย่างที่อาจารย์เอพูดถึงว่ามัน เมื่อไหร่มันจะหยุดสักทีในการคอร์รัปชันหรืออะไรพวกเนี้ย
อ่า
ครับ
ทีนี้อย่างเงี้ยอาจารย์พี่เอฮะคือเรียกว่าเรามีตึกสูงมากมายขณะนี้เนี่ยอย่างประเทศจีนเนี่ยท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยการทุจริตประพฤติมิชอบการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยนะฮะเขาประหารชีวิตเลยเนี่ยนะฮะประเทศไทยเราจะทำได้ถึงขั้นขนาดนั้นไหมครับเพราะว่าถ้าติดคุกหรือมีการรอลงอาญาหรือจับผิดยังจับผิดใครไม่ได้เลยเนี่ยนะฮะขณะนี้
ใช่
China Railway ก็ขนเอกสารไปละแล้วก็มีการโต้เถียงว่าเขาไม่ได้ผิดไม่รับผิดชอบเนี่ยจะมีมาตรการยังไงครับที่ผู้นำประเทศไทยเนี่ยหรือฝ่ายบริหารเอาจริงเอาจังเนี่ยทั้งกรมโยธาธิการกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ย
อืม ใช่ ครับ
เอาผิดให้ได้ทั้งในเรื่องของสำนักงานตำรวจแห่งชาติกรมอัยการผู้พิพากษาทั้งหลายเนี่ยเอาผิดจี้จริงๆเนี่ยให้เวลาอาจารย์สัก2 นาทีในการตอบตรงนี้ครับ
ผมเชื่อว่าเราทุกคนหวังเลยครับอาจารย์ คงไม่ใช่เฉพาะเราสามคนผมว่าท่านผู้ชมและทุกคนก็หวัง
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
ว่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงจาก จากบทเรียนราคาแพงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย
อืม
เราหวังครับเราหวังว่าจะเห็น
อืม
แล้วผมก็ยังมีความหวังลึกๆไปเลยนะว่า เหตุการณ์ครั้งนี้ที่มันสูญเสียหลายอย่างมากนะ
ถูก
สูญเสียชีวิตสูญเสียทรัพย์สูญเสียความเชื่อมั่นของเราเอง
อืม ถูกต้อง
ครับ
นะครับของทุกคนของประเทศเนี่ย มันจะกลับคืนมาได้มันก็อยู่ที่ท่านอาจารย์ว่านี่แหละครับคือต้องหาต้นตอว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร
อืม
คนผิดต้องรับผิดชอบ
อืม
นะครับและ ต้องเอาบทเรียนนี้มาแก้ไข
อืม
ติดตามครับอาจารย์ผมติดตามรออยู่แล้วก็เราช่วยๆกันนะครับ
อืม
เราทุกคนก็ต้องร่วมกันจี้ร่วมกันผลักดันเนี่ยไม่ฉะนั้นแล้วอย่างที่ผมย้ำนะครับ แล้ววิศวกรเขาจะมาปรับตัวยังไงถ้าเกิดเขาไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันผิดเพราะอะไรหรือ
อ่ะ
อืม
กฎหมายนักการเมืองก็จะไปปรับแก้อะไร
ครับ ครับ
ไม่รู้เลยจริงๆแล้วต้นตอมันเป็นอย่างไร
อืม
ดังนั้นนี่คือจุดสำคัญ ไอ้ตรงซาก33ชั้นที่กองลงมานั่นแหละอันนี้คือ มันจะเป็นจุดที่สร้างการเปลี่ยนแปลง
อืม
นะครับ
โอเคเอาละครับขอขอบคุณครับท่านศาสตราจารย์ดรสุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์นะครับท่านก็เป็นวิศวกรก็ขอให้ท่านมีบทบาทในการเข้ามาทำงานบริหารชาติบ้านเมืองในอนาคตแล้วก็เอาจริงเอาจังกับเรื่องของการหาสาเหตุให้ได้แล้วก็เอาจริงเอาจังกับเรื่องของการทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวงในเรื่องการสร้างคอนโดมิเนียมและตึกสูงในอนาคตต่อไปนะครับขอขอบคุณครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับท่านอาจารย์ครับสวัสดี
ขอบคุณครับพี่ครับ
ครับ
ครับ